บัดนี้แม่เอ้ยแม่ หลายปีมาเวลา ผ่าน ฟ้าเคยเป็นสีขาม มาคำปอง ข้าขอ มา โอ้ยน้อพ่อหมอลำดังจากทินทาง ลงทุนสร้างแล้วเทือสอง และน้ำคณะภาใต้บ่ใหญ่เปลี่ยนดอกคือเขา เพราะว่าเฮาเป็นของจริง บ่แม่นลิง สิลวงเอ้ยลอง และยายเพราะตัวเพราะหัวยานแม่เสือสางกะบ่เตือน เพิ่นน้ำได้กลับคืน มาปรับปรุงคณะเข้าไผ สิเว้ากะสร้างตาม และพอปะน้ำล้นห่วย ปูป่าอวยสิลงหนอง นิทานเคยหัว คนได้ ทดแทนบ่มี อย่าง และสาวลำเพลินกสันหาวสาวผู้ไทยได้ตั้งท่า เกศสามเกตแก้วได้นำมา พวกสันฟ้าพี่น้องเอ๋ยได้คอย จองเอ๋ย แม่ละนั่งฟัง โอ้ย ศรัทธาเจ้าเอ๋ย แม่นั่งฟัง เด้อยายเด้อ โอ้ย เด้อแฟนฟังโอ้ยเด้อ ขอบคุณ
ละฟังบทคนสุนทรเตรียมเตรียมมาลองกล่อม ให้แฟนหักแฟนหอม คือพยอมตุนเก่า ขอน้ำเจ้า พวกแฟน เอ้ย ละเฝ้าแม่เด้อทุกแดนแขนในเขตทินดินสยาม ฝากสนามที งานผ่านไป อะไร ลาง และเดินนำทางสายนี้แฟนบ่มีกระใจดีมีคนจ้างกระใจโอน อาศัยเพิ่งใบบุญสาธาธรรมนำส่งอยู่ สู้แนมข้างลางลาน และสุดาน้ำและเป็นหมอลำบ้านบ้านใดออกเอ้ยเผยพญา และพ่อเกษาได้นำมาได้ว่าไป ทำน้อง ข่าว และจากลำนวนสบับต้นกาฬสินธุ์บ่ได้เปลี่ยน และคือกับดังลงเดือน และรอแสงลงนอสู่พื้นวันคืนมือได้ลำเยียง และขอแน่เด้อ และขอน้ำใจแฟนยาแดงให้เสริมทรงในวงหนู และอย่าลืมป่วยหน้าแก้วบอกที่เคยจำ และอย่าลืมคำโบราณเราอีสานเอาให้เสริมทรง ขอฝากผ่านมาใจตรง และขอดำลงมาสืบไว้ อย่าลอย ลาง ห่างกะเดิน ลาเดินขึ้นแลมโอ้ย โอ้ยโอ้ยเด้ ละนา
ตกวังปีฝนแรงกินแกงในกิน ลูกสาวนาคนจนได้กำกอบเบิ่งฟ้าเด้อปีหน้าเฮ็ดจังได้ ญาติเด้เนาะญาติได้นั่งไห้พ่อปันไก่กาตูม ทุ่งกุหลาบเส โพ ก็ว่าดีเป็นบางส่วน และแถวเมืองสวงว่าดินกลางตามสายทางรถปิงผ่าน เขตจตุและพักพี่น้องบ้านก็ที่งงมีบางมองได้วานดำ และคุณแม่เอ๋ยรอบไปเบิ่งทั้งถ้อยคำบ้านอยู่ของกระผม รถบ่มีฝนลง มันทงแขวนบ่มี กา และแห่งพักหวานเดือนห้า ติดดินแดนโอ้ โอ้ยเขตขอนแก่นโอ้ โอ้ โอ้ แล้วคุณแม่ทุ่งสาวไอ้น้องแฟนมีน้ำเปล่าสุขึ้นสิพ่อไรดอกไว้ปน มือจังอึงฟังเสียงฟ้าห้องโจรจักเบีกแล่นไปทางใด พูนพิสัยเมืองนองคาย ไกลฝั่งโขงบ่มี กา และถามคุณยายคุณป้าแถวเสกาวอดังดวงเขตที่ต่อบ้านโคกวงเมืองบ่อของสำกะบง และแถวนนยุงบนนขอกันทลาวีชัยบันดองแม่ เจ็บพอปันป้าอึ้งเผา ตกหอเดือนสิบเพ็ญ จังเห็นเมฆตั้งเขา โอ้ยควมสิเว้า แม่นบ่มีโอ้ยเด้อแฟน โอ้ยเล่นไพ่ เสียเมียมี สุ